ลำนำรักมือปราบมารตอนที่ยี่สิบสามวุ่นวายปั่นป่วน เฉินซิงรู้ทันทีว่าเหตุใดฟู่เจียน ถึงตัดสินใจประหารชีวิตเฟิงเซียนจินต่อหน้าสาธารณชนเร็วขนาดนี้ นั่นเพราะเขาจำเป็นต้องแสดงท่าทีเพื่อปลอบขวัญคนตระกูลมู่หลง ให้สงบลงก่อนชั่วคราวการประหารเฟิงเซียนจินจะข่มขวัญให้ตระกูลเฟิงหวาดกลัวนอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ข้าต้องไปช่วยเขาเฉินซิงกล่าวเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยพี่เฟิงเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่นี่เองคือสิ่งที่พวกเขาต้องการทั่วไปเยี่ยนเอ่ยอย่างร้อนใจ ต้องเป็นความคิดของหวังจื่อเยี่ยนแน่เขาอยากล่อให้เจ้ากับประมุขใหญ่ออกมาเฉินซิงแม้รู้แก่ใจดีว่าเขาไม่ไปไม่ได้จะให้ทนมองเฟิงเซียนจินหัวหลุดจากบาทโดยไม่ทำอะไรได้อย่างไร เจ้าคิดจะทำอะไรหรือทั่วไปเยี่ยนถามอย่างจริงจังบอกข้าเจ้าจะทำอะไรได้จะบุกเข้าไปชิงตัวนักโทษหรือ เฉินซิงมองทั่วไปเยี่ยนแน่นอนว่าเขาไม่อาจขอร้องให้อีกฝ่ายช่วยเฟิงเซียนจินเพื่อตนได้นั่นเป็นการบีบบังคับบีบบังคับกันเกินไป จะมัวรอซึ่งสู้ไม่ได้แล้วเฉินซิงกล่าวพี่ทั่วป่าข้าต้องไปลานประหาร แต่ไหนแต่ไรชีวิตของเฉินซิงก็มักเดินก้าวหนึ่งขบคิดก้าวหนึ่งอยู่แล้ว ยิ่งผ่านเหตุการณ์เมืองเซียงหยางถูกตีแตกมายิ่งทำให้เขาเชื่อมั่นว่าด้วยดวงของตัวเองต่อให้ร้องตะโกนโปรดยั้งมือด้วยและพุ่งเข้าไปในลานประหารเขาก็จะสามารถพาตัวเฟิงเซียนจินออกมาได้โดยปลอดภัยทั่วไปเยี่ยนทำอย่างไรก็ไม่อาจเกลี้ยกล่อมเฉินซิงสุดท้ายเขาจึงเอ่ยได้ค่อยคิดหาวิธีอีกทีข้าไปไปพบฝ่าบาทเดี๋ยวนี้ เรื่องนี้ท่านไม่ต้องเข้ามาข้องเกี่ยวเฉินซิงกล่าวแค่ส่งข้าขึ้นลานประหารไปลานประหารก็พอแล้ว ทั่วไปเยี่ยนจะออกคำสั่งเตรียมม้าเพื่อเฉินซิงขึ้นรถม้าไปยามนั้นท้องฟ้ามืดสลัวแล้วจังหวะเฉินซิงจะขึ้นรถจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติช่วงพลบค่ำย่างยามโยกลับมีกลิ่นอายแปลกประหลาดลอยคละคลุ้งไปทั่วเมืองฉางอันบนพื้นดินเกิดลมหอบใหญ่โดยไม่มีเค้าลางทำไมหรือทั่วไปเยี่ยนถามอย่างใจเย็นเฉินซิงส่ายหน้าก่อนขึ้นรถตรงไปยังลานประหารทั่วไปเยี่ยนกำชับหลายครั้งว่าห้ามออกจากรถม้าเป็นบันขาดให้เขาซ่อนตัวอยู่ข้างในคอยสังเกตดูสถานการณ์ผ่านผ้าม่านในรถจากไกลๆข้าจะไปแจ้งกับผู้คุมลานประหารทั่วไปเยี่ยนกล่าวเจ้าพยายามเข้าเอ่ยเสร็จก็ควบม้าจากไป ยามโยสองเคอเสียงกรองดังตึงตึงตึงบอกเวลายามเย็นดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าภายใต้ผืนเมฆดำทึบเหมือนฝูงชนต่างมุ่งหน้าไปรวมตัวกันตรงถนนตะวันตกนี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ราชวงศ์ฉินก่อตั้งเมืองหลวงที่นครฉางอัน ที่นักโทษประหาร ที่ประหารนักโทษในตอนพลบค่ำเฉินซิงเลิกมุมผ้าม่านขึ้นและมองลอดออกไปบนลานประหารวางยกผืนสูงบนถนนอีกสายติดกับถนนตะวันตกแทบจะเต็มไปด้วยบุตรหลานตระกูลมู่หลงชุดชาวฮั่นที่มาดูการประหารทางด้านหนึ่งของลานคือเหล่าทหารซึ่งเตรียมรับมืออย่างพร้อมสรรพภายในเวลาสั้นๆในหัวเฉินซิงผุดความคิดมากมายขึ้นหากจะช่วยเฝิงเซียนจินก็เหลือเพียงวิธีเดียวคือบุ่มซึ่งบุ่มบามและตรงไปตรงมาอย่างที่คิดไว้จริงๆคือพุ่งเข้าไปพร้อมร้องตะโกนว่าโปรดยั้งมีดด้วยจากนั้นใช้ตัวเองเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยนชีวิตเฝิงเซียนจินก็จะปลอดภัยชั่วคราวแล้วเขาเฝิงเซียนจินก็ถูกพาไปพบฟูเจียนด้วยกันฉับพลันนั้นด้านนอกรถถูกคนเคาะตามด้วยกระดาษแผ่นหนึ่งถูกส่งเข้ามาทางหน้าต่างรถเฉินซิงก็งงด้านบนมีตัวอักษรเขียนไว้อย่าทำอะไรบุ่มบามข้าจะไปช่วยเขาเอง เฉินซิงเปิดผ้าม่านออกทันทีเห็นเพียงแผ่นหลังชาวนอกด่านที่ดูคุ้นตาคนหนึ่งแต่นึกออกว่าเคยพบเจอที่ใดอีกฝ่ายเดินหายเข้ามาในฝูงชนเมื่อเฉินซิงมองไกลออกไปก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันรอชมอยู่ด้วยแสงจากท้องฟ้าอันมืดสลัวเขาเห็นเซี่ยงสู้สวมงอบยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนนั้นศีรษะสูงโดดเด่นกว่าชาวบ้านอยู่ครึ่งศีรษะเซี่ยงสู้จับงอบเงยขึ้นเล็กน้อยสบตากับเฉินซิงที่อยู่บนรถเฉินซิงพลันสงบใจลงได้ในที่สุดในเมื่อเซี่ยงสู้มาแล้วก็ย่อมมีวิธีแน่ ว่าแต่เขาไม่ทำอะไรมาตลอดบ่ายกันหรือเฉินซิงพิจารณาคนกลุ่มนั้นด้วยความฉงนในสุดก็นึกออก พวกเขาคือชาวนอกด่านเผ่าต่างๆฟูเจียนไม่สนใจใยดีและมาขอเข้าเฝ้าเสี่ยงสู้ผู้เป็นประมุขใหญ่ในวันแรกหลังจากเข้าพักที่วังเว่ยหยางนั่นเองแต่ในเฝิงเซียนจินถูกคุมตัวมาทั้งลานประหารพลันเกิดความวุ่นวายคนตระกูลมู่หลงพากันร้องตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยวเฝิงเซียนจินผมเผ้าหลุดลุ่ยใบหน้าอาบไปด้วยโลหิตสดมือทั้งสองถูกมัดไพล่หลังเอาไว้ ฝ่าบาทมีรับสั่งผู้กุมลานประหารกล่าวด้วยเสียงอันดังเฝิงเซียนจินแห่งตระกูลเฟิงลักลอบเข้าวังยามดึกคิดคดลอบสังหารฝ่าบาทผู้เป็นโอรสสวรรค์จึงตัดสินให้ประหารในทันที ชั่วขณะนั้นหัวใจเฉินซิงกระดอนขึ้นมาถึงคอสายลมบนลานประหารพัดแรงขึ้นทุกขณะจนกลายเป็นพายุทรายโหมพัดปกคลุมทั่วท้องฟ้าเสียงบิดบิวของสายลมเย็นยะเยือกดังไปทั่วเมืองฉางอัน ไออาฆาตเฉินซิงเลิกม่านและก้าวลงจากรถม้าท้องฟ้าเหนือลานประหารมืดครึ้มเดิมก็เป็นยามพลบค่ำอยู่แล้วครานี้ยิ่งมืดจน เพียงยื่นมือออกไปก็มองนิ้วมือได้ไม่ชัดแล้วชาวบ้านโดยรอบต่างยกแขนขึ้นบังเศษหินเศษทรายที่พัดมาเฝิงเซียนจิงซึ่งยังไม่ค่อยมีสตินักเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เสียงระฆังจากหอระฆังกระหน่ำดังขึ้นท่ามกลางลมพายุฟู่เจียนซึ่งซ่อนตัวในที่มืดพลันเดินออกมาเงยมองผืนฟ้าอย่างไม่อยากเชื่อสายตาในอาคารหลังหนึ่งบนถนนตะวันตกเฝิงเซียนอี้นั่งอยู่บนรถเข็นหันหน้าเข้าลานประหารกำลังเรียกใช้งานกระจกหยินหยางในมือไอดำทะมึนก่อตัวขึ้นทันทีมวลไออาฆาตอยู่ในโลกกระจกพลันระเบิดออกเข้ากลืนกินทั่วเมืองฉางอัน เซี่ยงซู่ซึ่งเตรียมตัวพร้อมแล้วคิดไม่ถึงว่าจู่ๆเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหันจึงส่งสัญญาณให้คนใต้บังคับบัญชารวบรวมมาชั่วคราวอย่าเพิ่งลงมือเฉินซิงเงยหน้าขึ้นท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำก่อนเห็นเฝิงเซียนอี้ที่สวมหน้ากากอยู่ไกลๆเป็นเจ้าเหรอเฉินซิงตะโกนออกไปเฝิงเซียนอี้แม้จะอยู่ไกลแต่เฉินซิงกลับได้ยินอีกฝ่ายอย่างชัดเจน ทำลายแผนที่ข้าวางมาหลายปีเฝิงเซียนอี้เอ่ยเสียงเย็นและยังออกมาจากกระจกหยินหยางให้อย่างปลอดภัยอีกข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปจริงๆระหว่างกล่าวเฝิงเซียนอี้ก็ผลักกระจกหยินหยางซึ่งไม่รู้ว่าได้คืนไปตั้งแต่เมื่อไรและจากที่ใดไอหมอกดำพลันทะลักทลายออกจากกระจกพุ่งเข้าหาเฉินซิงอย่างบ้าคลั่งเฉินซิงตวาดเจ้าคนชั่วเฝิงเซียนอี้มิดาขับไล่เจ้าออกจากสำนักปราบมาร เฉินซิงวาดมือทั้งสองลงข้างลำตัวก่อนยกขึ้นแล้วผลักออกจากร่างพริบตานั้นโคมจิตพลันเปล่งแสงเจิดจ้าทะลวงผ่านความมืดมิดสวนกระแสหมอกดำพุ่งขึ้นไป ไอ้ดำหนาที่โหมซัดดังคลื่นยักษ์ ต้องฉีกตัวออกเพื่อหลบเลี่ยงแสงสว่างไสวจากโคมจิตไม่อาจเข้าใกล้เฉินซิงได้ไอที่มึนลอยวนเวียนอยู่เหนือลานประหารก่อนรวมตัวกันเกิดเป็นนักรบเงาเวลานั้นเสียงเพชฌฆาตดังโหยหวนตามด้วยโลหิตที่สาดกระเซ็นไปทั่วฝูงชนกรีดร้องแตกฮือกันไปท่ามกลางความมืดมิด เฉินซิงหันกลับไปก่อนหันมามองเฝิงเซียนอี้ที่อยู่ด้านบนอีกครั้งเขาลังเลว่าควรขึ้นไปแย่งกระจกหยินหยางมาดีหรือไม่ทันใดนั้นก็ยินเสียงสู้ตะโกนจากอีกฟากว่าไปช่วยคนก่อนข้าจะไปจับเขาเอง เสียงนั้นทำให้เฉินซิงคิดได้ก็รีบพุ่งขึ้นบนลานประหารไอดำมืดวนล้อมรอบเฟิงเซียนจินก่อนปรากฏเป็นเงาร่างนักรบพวกมันคิดจะทำอะไรหรือเมื่อเฉินซิงเข้าไปใกล้นักรบก็ชักกระบี่ออกมาเตรียมตัวชิงตัวเฟิงเซียนจินแล้วเฉินซิงเข้าใจในบัดดลเป้าหมายของเฟิงเซียนอี้คือชิงตัวนักโทษเหมือนกับพวกเขาแต่เขาไม่แน่ใจว่าควรปล่อยให้เฟิงเซียนอี้พาตัวน้องชายไปดีหรือไม่แต่แล้วเซี่ยงซู่ก็พุ่งเข้ามาตวัดกระบี่ขึ้น เกิดเสียงเกร่งดังลั่นกระแทกนักรบเงากระเด็นไปพาเขาไปเซี่ยงซู่ตะโกนระหว่างเฉินซิงใช้กริชตัดเชือกบนร่างเฟิงเซียนอี้ด้านหลังเขาก็มีนักรบอีกตนพุ่งเข้ามาตอนนั้นเองเงาร่างอีกสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นด้านข้างเกร่งอีกฝ่ายรับอาวุธของนักรบเงาตนนั้นเอาไว้พร้อมคอยคุ้มกันด้านหลังให้เฉินซิงเป็นทั่วไปเยี่ยนนั่นเองทันใดนั้นไอ้ดำพลันระเบิดออกเงานักรบเงาห้าหกตนพุ่งออกมาจากทั่วทั่วทิศทาง ทั่วไปเยี่ยนรับการโจมตีแทนเฉินซิงจนได้แผลที่แขนโลหิตสาดกระเซ็นเขาควงทวนเขาควงทวนวงเดือนในมือโจมตีศัตรูทั้งหลายจนลอยปลิวไปทั่วไปเยี่ยนตะโกนไป เฉินซิงรีบดึงแขนเฟิงเซียนจินขึ้นกึ่งอุ้มกึ่งแบกวิ่งโซซัดโซเซลงมาจากลานประหารยามนี้ไอสีดำปกคลุมทั่วทั้งเมืองช้างอันจนดูราวกับราตรีกาลดึกสงัดท่ามกลางความมืดมิดแว่วเสียงกรีดร้องโหยหวนลอยมาออกจากที่นี่เฉินซิงตะโกนหนีให้หมดรีบหนีเร็วทั่วไปเยี่ยนท่านดูแลเขาไว้ ไม่ต้องรอให้เขาบอกผู้คนทั้งหลายก็รู้ว่าสิ่งสำคัญเวลานี้คือต้องเอาชีวิตรอดพวกเขาเริ่มหนีกันอย่างแตกตื่นลนลานทำให้ด้านนอกลานประหารชุลมุนวุ่นวายไปหมดเฉินซิงส่งเฟิงเซียนจินให้ทั่วไปเยี่ยนมือข้างหนึ่งเปล่งแสงเพื่อแยกแยะทิศทางแล้วตะโกนขึ้นว่าเซียงสู้อยู่ไหนเซียงสู้เจ้าอยู่ไหน รีบตามเฟิงเซียนอี้ให้ทันเขากำลังใช้งานกระจกหยินหยางอยู่เฉินซิงฝืนใช้โคมจิตติดกันหลายครั้งเพื่อจะหาตำแหน่งเซี่ยงสู้แต่แล้วแขนของเขาถูกใครบางคนคว้าเอาไว้เฉินเทียนฉือเสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นเฉินซิงใจหายว่าฟูเจียนฟูเจียนไม่ฟังสิ่งใดเขาคว้าลำคอเฉินซิงลากไปเดินข้างตะโกนถามทั่วไปเยี่ยนอยู่ที่ใดเรียกรวมหน่วยราชองครักษ์ทุกคนตามข้ามาขึ้นที่สูงเฉินซิงจึงรับเฟิงเซียนจิงมาประคองต่อจากทั่วป่าเยี่ยนเพื่ออีกฝ่ายไปรับคำสั่งฟูเจียนถูกลากเข้าไปในห้องหอสังเกตการซึ่งตั้งอยู่บนหัวมุมถนนตะวันตกไม่เห็นภาพจากที่สูงมองเห็นหมอกสีดำพัดโหมทั่วเมืองฉางอัน รีบจับเฟิงเซียนอี้เร็วเข้าเฉินซิงรู้ว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วเฟิงเซียนอี้ถูกทำลายแผนการเลยตัดสินใจใช้งานกระจกหยินหยางแต่ฟู่เจียนกลับคว้าคอเสื้อเฉินซิงไม่ปล่อยแล้วตวาดถามอธิบายมาไม่มีเวลาอธิบายแล้วเฉินซิงตะโกนลั่นปล่อยข้าไปมีเพียงข้าที่เอาชนะเฟิงเซียนอี้ได้ฟู่เจียนชะงักงันแต่ทันใดนั้นมีเสียงคำรามดังมาจากที่ไกลๆประดุจปีศาจนับพันนับหมื่นร้องคำรามทันทีเฉินซิงได้ยินเสียงนี้ก็รู้ว่าสายไปเสียแล้วฟู่เจียนท่านเจอปัญหาแล้วละเฉินซิงกล่าวพึมพำฟู่เจียนปล่อยคอเสื้อเฉินซิงหันมองไปยังใจกลางเมืองช้างอัน ทางด้านเซียงซู่เขาพาชาวนอกด่านเผ่าต่างๆตรงไปยังอาคารสูงบนถนนตะวันตกแต่แล้วจู่ๆชั้นบนสุดของอาคารก็ระเบิดตุ่ม พังถล่มลงมาท่ามกลางไอหมอกดำมืดไออาฆาตทั้งหมดในโลกกระจกถูกปลดปล่อยออกมาแล้วฟูเจียนเสียงเฟิงเซียนอี้ดังกึกก้องในอากาศเจ้ายึดครองแคว้นต้าจิ้นของข้าทำลายแผ่นดินเสินเจอของข้าฆ่าล้างราษฎรชาวฮั่นของข้าสังหารครอบครัวของข้าตัดขาทั้งสองข้างของข้าเฉินซิงเบิกตากว้างในเวลาเดียวกันนั้นกระจกทองแดงทั้งหมดในเมืองช้างอันกระพริบและสาดแสงสีดำออกมาพร้อมกันเฟิงเซียนอี้ลอยอยู่กลางอากาศส่วนล่างเสื้อกลมนั้นว่างเปล่ากระจกหยินหยางซึ่งลอยขวางเหนือฝ่ามือล้อมรอบด้วยอักขระส่องแสงสีม่วงดำลอยกระจัดกระจายบ้านเรือนในเมืองช้างอันล้วนเต็มไปด้วยเสียงร้องหวาดกลัวเสียงร้องนับล้านดังระงมดุจกระแสน้ำไหลบ่าพายเฉินซิงขนลุกซู่ไปทั้งแผ่นหลัง ทั่วขณะที่กระจกหยินหยางสำแดงอานุภาพเต็มที่กระจกทั้งเมืองก็เชื่อมต่อกับแดนมายาศพคืนชีพถูกขังไว้ใช้จึงไหลทะลักออกจากโลกกระจกมายังเมืองฉางอันเสียงหวีดร้องดังระงมไปทั่วเมืองเสียงสู้พลิกตัวขึ้นม้ากระตุกเร่งสองสามทีให้ม้าวิ่งไปตามทางปูกระเบื้องก่อนกระโดดขึ้นไปยังชั้นสองทะยานขึ้นไปบนราวระเบียง จากนั้นอาศัยแรงถีบส่งตัวขึ้นไปคว้าคันธนูใหญ่เท่าครึ่งตัว ง้างกว้างจนดูดุจดูดวงจันทร์เต็มดวงเฉินซิงสะบัดตัวหลุดจากฟู่เจียนรีบพุ่งไปด้านนอกระเบียงตะโกนออกไปสลาย และพร้อมชูแขนทั้งสองข้างทุ่มแรงทั้งหมดเรียกแสงจากโคมจิตถึงขีดสุดลูกหนูเซียงสู้กำลังหลุดจากแหล่งพันระเบิดแสงเจิดจ้ากลายเป็นกระทันแสงพุ่งแหวกอากาศเสียงดังฟ้าฟัดแบ่งเกิดเป็นเส้นแสงสว่างวาบวาดผ่านพาดผ่านราตรีการอันมืดมิดพุ่งเข้าใส่กระจกหยินหยางมือเฝิงเซียนอี้อย่างแม่นยำอย่างหาใดเปรียบเกร็ง กระจกยินหยางหมุนคว้างกระเด็นไปเฉินซิงร้องตะโกนด้วยความดีใจเร่งสาวเท้าลงจากหอสังเกตการเสี่ยงสู้ร่อนร่างลงจากที่สูงขณะเฝิงเซียนอี้ร้องคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว ควันสีดำพลันทะลักออกมาจากใต้ชุดคลุมส่งร่างของเขาเหาะพุ่งตามกระจกหยินหยางไปป้องกันกระจกบานนั้นเอาไว้เฉินซิงร้องตะโกนอย่างไม่สนใจสิ่งใดอีกและแล้วลูกธนูอีกดอกถูกปล่อยจากมือทั่วป่าเยี่ยนที่กำลังควบมาวิ่งมาตามถนนใหญ่พุ่งออกไปราวกับดาวตกยิงถูกกระจกเป็นครั้งที่สองกระจกหยินหยางลอยออกไปเป็นเส้นโค้งมุ่งไปยังหอสังเกตการณ์ ว่าห่างจากเฉินซิงไปประมาณสามสิบเก้าบานกระจกทำท่าตกลงพื้นอีกครั้งพริบตานั้นลูกศรดอกหนึ่งยิงมาจากที่สูงฉลับใส่ขอบข้างของกระจกหยินหยางแกร่ง บานกระจกพลิกหมุนลอยหาเฉินซิงพอดิบพอดีบนอาคารหัวมุมถนนฟูเจียนเก็บธนูคันยาวสองตาเต็มไปด้วยแววตื่นตระหนกจ้องมองเมืองช้างอันอย่างไม่อยากเชื่อสายตา เฉินซิงได้กระจกหยินหยางสมใจหวังเขาหยุดยืนอยู่ใต้หอสังเกตการโดยไม่สนใจหลบหลีกสิ่งใดอีกเริ่มบริกรรมคาถาเรียกใช้งานของวิเศษ แสงสีขาวส่องสว่างอาคารกระเพื่อมไหวอัคระหมุนวนอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองช้างอันถูกดูดกลับเข้าไปในกระจกทีละตัวทีละตัวข้าไม่ปล่อยให้เจ้าทำลายแผนการได้หรอกเฝิงเซียนอี้ร้องคำรามเหาะมาทางเฉินซิงพร้อมไอทะมึนที่พวยพุ่งซึ่งสู้พลันเบี่ยงกายถลายตัวมาอยู่ตรงหน้าเฉินซิงพร้อมขยับมือง้างคันธนูฟูเจียนยังอยู่บนหอสังเกตการร้องตะโกนยิงธนูสังหารปีศาจ ลูกธนูของหน่วยราชองครักษ์หลุดจากแหล่งทะยานไปในอากาศอย่างพร้อมเพรียงแต่เห็นได้ชัดว่าเฟิงเซียนอี้ไม่ได้หวาดกลัวอาวุธธรรมดาเขากิ่งเกรงเพียงแสงธนูแสงในมือเสี่ยงสู้จนลอยตัวจึงลอยตัวขึ้นสูงในทันทีเฉินซิงถือโอกาสนี้ย้อนการทำงานของกระจกหยินหยาง ดูดไอดำปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าหมดกลับเข้าไปในกระจกได้สำเร็จ เพียงพริบตาไออาฆาตจำนวนมหาศาลในเมืองช้างอันกลับคืนสู่สภาพเดิมตัวเสียงกรีดร้องความเจ็บปวดที่คงดังมาจากทั่วสารทิศซึ่งสู้กล่าวดูดพวกพิดิบกลับไปด้วยดูดไม่ได้เฉินซิงร้องดูดได้แต่ไออาฆาตพวกมันออกมากันหมดแล้วฟูเจียนเร่งร้อนลงมาจากหอสังเกตการพร้อมร้องตะโกนสู่ลิคงอธิบายมานี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันซึ่งสู้เอ่ยข้าอธิบายแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้เจ้าหูแข็งเจ้าแน่ใจว่าอยากจะร่ำไรอยู่ตรงนี้หรือ รายงานหน่วยราชองครักษ์พันพุ่งเข้ามาตะโกนรายงานทูลฝ่าบาททุกหนแห่งในเมืองมีแต่ผีดิบพระเหี้ยค่ะทั่วป่าเยี่ยนเร่งควบม้าเข้ามาตะโกนว่ากลับเขตพระราชฐานกลับเขตพระราชฐานคุ้มกันฝ่าบาทฟูเจียนโกรธเกรี้ยวยิ่งกว่าแต่ว่าไม่อาจทำสิ่งใดได้ได้แต่โบกมือออกคำสั่งให้ถอนกำลังกลับวัง ยามชวี ยามชวี ทุ่มถึงสามทุ่ม ยามสวีหน่วยราชรักษ์หน่วยราชองครักษ์คุ้มกันฟูเจียนกลับวางอย่างแน่นหนาส่วนซิงสู้ให้เฉินซิงขึ้นมานับเป็นความโชคดีที่ทั่วไปเยี่ยนเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าจัดวางกำลังป้องกันเมืองใหม่หน่วยราชองครักษ์ที่ประจำในเมืองทั้งสิ้น ห้าหมื่น นายล้วนเคลื่อนขบวนกลับเข้าไปในเข้าไปรักษาการยังตัวเมืองส่วนในโดยพร้อมเพรียงดังกระแสน้ำไหลทั่วสภาพการสงบเช่นนั้นกลับอยู่ได้ไม่นานนักทันทีที่มาถึงด้านหน้าวังยินเสียงกรีดร้องโหยหวนมาจากด้านในในวังก็มีทั่วไปเยี่ยนคล้ายเลือดทั้งร่างแข็งตัวไปชั่วขณะเขารีบเอ่ยว่าเร็วทั้งหมดเร็วไปทั้งหมดไปเอากระจกไปด้วยเฉินซิงลองใช้กระจกดูดพวกพิดิบว่ากระจกยินหยางเฝิงเซียนอี้หล่อหลอมด้วยไออาฆาตใช้งานได้ไม่ค่อยมั่นคงนักตอนนี้ยังสั่นไม่หยุดเกรงว่าหากฝืนใช้งานต่อไปไออาฆาตในโลกกระจกคงได้ระเบิดออกมาอีกเป็นแน่เขารีบตะโกนไม่ได้กระจกใกล้ระเบิดแล้ว ซึ่งสู้อธิบายเรื่องราวกลางนรกใต้บัญชาเฉินซิงฟังภาษาของพวกเขาไม่ออกเห็นแต่ฟูเจียนมีสีหน้าเคร่งเครียดจากนั้นเซียงสู้กระทำสัญญาณมือทุกคนต่างขานรับไม่มีผู้ใดขาดหวาดกลัวคิดเพียงบุกเข้าวังเพื่อต่อสู้ผีดิบปรากฏตัวขึ้นอย่างกระหันเหล่านี้ช้าก่อนฟูเจียนพลันกล่าว ทุกคนหันมองเขาพร้อมกันฟูเจียนเงียบไปชั่วก่อนกล่าวทั่วป่าเยี่ยนจงเรียกรวมกองทหารในเมืองและสั่งการมายังแม่ทัพใหญ่ทั้งสี่ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นจงให้หน่วยราชองครักษ์ไปช่วยราษฎรในเมืองช่วยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นจากนั้นติดตามเราไปยังวังเอ๋อฝางเซียงซูเอ่ยเสียงเย็นจะคิดทอดทิ้งราษฎรเมืองช้างอันทั้งหมดอย่างนั้นหรือฟูเจียนตอบด้วยโทสะในเมืองโอรมานวุ่นวายเพียงนี้ซ้ำยังเป็นเวลาค่ำมืดที่มืดจนแค่ยื่นมือออกไปก็ไม่เห็นนิ้วแล้วเจ้าจะให้เรารวบรวมกำลังพลอย่างไรเซียงสู้ตวาดเจ้าหัวแข็งความกล้าหาญของเจ้าถูกสุนัขฆ่าไปกินหมดแล้วหรือไรฟูเจียนคำรามสู่ลิคงเจ้าเป็นฮ่องเต้หรือข้าเป็นฮ่องเต้กันแน่เลิกทะเลาะกันได้แล้วเฉินซิงรีบร้อนกล่าวเซียงสู้ เฉินซิงส่งสายตาปรามเซียงสู้สุดลมหายใจเข้าลึกและหยุดแค่เท่านั้นทั่วไปเยี่ยนพลันสั่งการให้เตรียมม้าและทิ้งวังเว่ยหยางชั่วคราวติดตามฟู่เจียนออกนอกเมืองไป เสียงกรีดร้องโหยหวนดังก้องทั่วเมืองช้างอันคนธรรมดาไม่เจอกับผีดิบย่อมทั้งหวาดกลัวและกลัวผีและกลัวตายจึงกรีดร้องจนสุดเสียงเฉินซิงกับเซี่ยงซู่ขี่ม้าเคียงกันแต่จู่ๆเซี่ยงซู่ก็กลับตัวควบม้าออกไป เจ้าจะไปที่ใดเฉินซิงตะโกนถามอย่างร้อนรนเซียงซู่ตะโกนตอบดูเฟิงเซียนจินให้ดีขณะที่เฉินซิงคิดจะเปลี่ยนทิศทางไล่ตามเซี่ยงซู่ฟู่เจียนด้านข้างก็พุ่งเข้ามาคว้าบังเหียนบังคับม้าของเขาไว้แล้วตะโกนป้ายเฉินเทียนซือเจ้าต้องอธิบายมาให้ชัดเจนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ปล่อยข้านะเฉินซิงร้องฟูเจียนเอ่ยเจ้าอธิบายมาก่อนมิเช่นนั้นอย่าหวังว่าจะได้จะได้ไปไหนเลยเฉินซิงไม่กล้ากระโดดลงจากม้าจึงทำได้เพียงตามฟูเจียนออกนอกเมืองพร้อมอธิบายเรื่องราวบทอย่างคร่าวๆทว่าระหว่างนั้นก็ยังคอยหันกลับไปมองเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของเซี่ยงซูฟูเจียนต้องเรียกความสนใจของเขากลับมาเช่นนั้นผีดิบเหล่านี้ต้องจัดการอย่างไรต้องตัดหัวของมันเฉินซิงพูดรักคนหอบและจำไว้ว่าห้ามถูกกัดหรือข่วนโดยเด็ดขาดร่างของผีดิบมีพิษทั่วไปเยี่ยนตามมาได้ยินบทสนทนาเข้าพอดีฟูเจียนจึงส่งสัญญาณเป็นนายทั่วไปเยี่ยนพยักหน้ารับทราบ เฉินซิงกล่าวต่อยังมีอีกวิธีคือใช้ไฟเผาพวกมันวิธีนี้เฉินซิงคิดขึ้นมาเองเพราะไม่ว่าจะเป็นปีศาจใดก็เพียงเผามันจะกลายเป็นเถ้าย่อมไม่สามารถสร้างภัยอันตรายให้แก่โลกมนุษย์ได้อีกอีกทั้งการเผายังสามารถยับยั้งการแพร่กระจายของพิษร้ายด้วยฟูเจียนเอ่ยต้องหาวิธีล่อพวกมันไปนอกวังเอ๋อฟางแล้วใช้น้ำมันกับกระบอกเพลิงเผาพวกมันให้มอดเฉินซิงได้ยินนั้นรู้สึกนับถือฟูเจียนขึ้นมาผู้เป็นฮ่องเต้แห่งแคว้นทางเหนือไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีฝีมืออยู่บ้างหากสู้ตัดสินใจพวกมันในเมืองไม่เพียงอาจไม่เพียงชาวบ้านอาจโดนลุกหลงแต่ยังใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่ด้วยแต่ยามนี้เมื่อออกจากเมืองด้านนอกมีพื้นที่กว้างขวางทั้งยังมีผู้คนน้อยเป็นทุ่งกว้างเต็มไปด้วยผืนหญ้าต้นไม้มากมายเหมาะแก่การปะทะยิ่งกว่าแม่ทัพกวนจิ้นมาถึงแล้วเสียงรายงานดังขึ้นแม่ทัพหูเหวยมาถึงแล้วขุนนางฝ่ายบู๊ทั้งหมดในราชสำนักของฟูเจียนตอบสนองอย่างรวดเร็วติดตามองค์ฮ่องเต้ออกนอกเมืองกองทัพเพิ่มกำลังคนมากขึ้นเรื่อยๆจนท้ายที่สุดบนทุ่งกว้างก็มีทหารถึงสองแสนนายขี่ม้าเคลื่อนขบวนอย่างเกรียงไกรไปยังวังเอ๋อฟางอยู่ไกลออกไปจากตัวเมืองสามสิบลี้ ไป เฉินซิงได้ออกมานอกเมืองแล้วเร่งดึงบางเหียนเปลี่ยนทิศทางมาย้อนกลับไปตามหาเสียงสู้คนเล่าเฉินซิงร้อนใจดังไฟสูงส่วงเมื่อเข้ามาในคอนช้างอันก็เปล่งแสงคมจิตบนฝ่ามือแหวกฝูงผีดิบตามท้องถนนแตกฮือเป็นช่องทางเดินเห็นฉากผีดิบนับไม่ถ้วนไล่ตามชาวบ้านกดพวกเขาลงบนพื้นและอ้าปากกัดผู้คนมากมายต่างพยายามดิ้นรนบ้างกรีดร้องโหยหวนบ้างต่อสู้เข่นฆ่าผีดิบ ทุกแห่งที่เฉินซิงขี่ม้าผ่านเหล่าผีดิบต่างหลีกหนีด้วยความหวาดกลัวเขาแผดเสียงตะโกนออกไปทางประตูไปหูไปที่วังเออฟางฝ่าบาทอยู่ที่นั่นชาวเมืองต่างวิ่งการอย่างสุดชีวิตเฉินซิงกลัวว่าม้าจะเหยียบคนบริสุทธิ์เข้าจึงได้แต่ทิ้งม้าแล้วลงเดินเขาคว้าตัวคนหนึ่งออกมาถามประมุขใหญ่เล่าประมุขใหญ่ล่ะเจ้าเห็นไหมมีคนหนึ่งหันมองไปในเมืองด้วยความหวาดกลัวเฉินซิงจึงรู้ว่าเซี่ยงซู่กลับเข้าไปยังเมืองส่วนในอีกแล้วเขารีบวิ่งไปบนถนนอย่างรวดเร็ว เวลานี้เซี่ยงซู่รวบรวมคนได้กว่าพันกว่าคนแล้วมีทั้งชาวนอกด่านและชาวฮั่น ขณะสู้กับฝูงผีดิบซึ่งเดินเบียดเสียดอยู่บนถนนใหญ่จำนวนคนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านจำนวนไม่น้อยล้วนหยิบฉวยอาวุธเข้าร่วมกับเซี่ยงซู่อย่างลนลานโดยไม่รู้ถึงฐานะของเขาชาวนอกด่านบางคนได้จำเขาได้ยิ่งพุ่งเข้าวงต่อสู้อย่างสุดกำลังเซี่ยงซู่ร้องตะโกนด้วยภาษาชยงหนูชยงหนูตัดหัวพวกมัน ระหว่างถูกฝูงผีดิบขนาบไว้ทั้งสองด้านตอนนั้นเองในสุดปลายถนนใหญ่พลันมีลำแสงสายหนึ่งส่องตัดความมืดมิดเข้ามากองทัพผีดิบร้องโหยหวนแตกกระเจิงเซี่ยงซู่หันมองทันทีตรงสุดถนนก็เห็นเฉินซิงยืนตระหง่านอย่างทรนงใบหน้าแฝงด้วยโทสะทว่าในมือกระปล่อยแสงขาวพร่างอันอ่อนโยนออกมาเซี่ยงซู่ก็อืมหล่อจังเฉินซิงตวัดเจ้าทำอะไรอีกเซี่ยงซู่ผิวปากเรียกให้กำลังพลชั่วคราวซึ่งรวบรวมมาจากที่ต่างๆมารวมกลุ่มกันจากนั้นเขาบังคับม้าเดินหน้าพร้อมยื่นมือจุดเฉินซิงขึ้นมาบนหลังม้าออกนอกเมืองเซี่ยงซู่ร้องตะโกน ประตูเมืองทั้งสี่ของช้างอันเปิดออกพลุ่งพล่านไปด้วยผู้คนหนีออกมาอย่างฉุกละหุดกลางราตรีไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรเซี่ยงซู่ซึ่งเป็นผู้นำกองทัพทหารม้าชาวนอกด่านเขาช่วยผู้คนมากมายจากในเมืองช้างอัน จนคนเหล่านี้รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ส่งเสียงดังจอแจมีทั้งชาวนอกด่านและชาวฮั่นพวกเขาต่างจ้องมองเซี่ยงซู่อย่างเป็นกังวลเวลานั้นเองเงาร่างสีดำซึ่งถือทวนยาวพลันปรากฏกายจากทิศของวังเว่ยหยางหากพินิจให้ดีจะพบว่าเงาร่างนั้นคือขุนพลม้าเงาสวมเกราะที่ไล่สังหารพวกเขาในโลกกระจกนั่นเอง เซี่ยงซู่คิดง้างคันธนูทว่าด้วยระยะห่างเกินไปอีกทั้งเป็นยามกลางคืนการเล็งเป้าทำได้ลำบากจึงล้มเลิกความคิดเฉินซิงเร่งม้าตามมาเซี่ยงซู่สูดลมหายใจเข้าลึกก่อนมองอีกคนหนึ่ง พวกเขากำลังถอนกำลังจากเส้นทางหลักแล้วเฉินซิงกล่าวเซี่ยงซู่เก็บคันธนูเอ่ยว่าตามข้ากลับไปข้ามีเรื่องจะถามเฝิงเสียนอี้ไม่ได้นะเฉินซิงเอ่ยเซี่ยงซู่อย่าวู่วามนะเซี่ยงซู่กล่าวคมจิตของเจ้าขับไล่ฝูงผีดิบได้ตามข้ามาเฉินซิงถามเช่นนั้นพวกเขาล่ะเฉินซิงส่งสัญญาณอีกฝ่ายมองเหล่าชาวเมืองซึ่งมีทั้งเด็กและคนชราทั้งบุรุษและสตรีเขาช่วยออกมาเฉินซิงรู้สึกว่าเซี่ยงซู่คือผู้ที่สามารถพึ่งพาได้อย่างแท้จริงในสถานการณ์เช่นนี้เซี่ยงซู่จึงยอมล้มเลิกความคิดเฉินซิงกล่าวกับเขาไปเถอะเดี๋ยวค่อยหารือกันอีกที จบตอนที่ยี่สิบสาม